สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจ้า สาวภูเขียวไกลบ้านมื้อนี้ออกมาเฮ็ดงานทำความสะอาดก็เลยมาถ่ายวิวบรรยากาศทางนอกเมืองให้ดูนะคะ อยู่นี่ต้นอันยูคาลิปตัสน่ะหลายหลายค่ะเนี่ย ต้นบักใหญ่พร้อม อันนั้นก็เป็นเมืองนะคะ เมืองที่อยู่นี่คืออัน ดับเบิลยู เอ ออสเตรเลียนะคะ เป็นเมืองเหมืองทองค่ะ คาโกรี เหมืองทอง ก็จิก็จิมีอันเมืองหลายจุดอยู่จ้ะอยู่ในเมืองนี้ อันนี้บริอันบรรยากาศทางนอกนะคะ นอกเมืองจักหน่อยหนึ่งใกล้สนามบินค่ะ อันนี้ทำความสะอาดบ้านคุณหมอ อยู่ใกล้ๆสนามบิน ก็ขับสกูตเตอร์มาจ้ะ เห็นบรรยากาศดี อากาศมื้อนี้อั่นสิบหกองศาก็เลยถ่ายบรรยากาศนอกเมืองให้ดู นี่เลยจ้ะ รถคู่ใจมาเฮ็ดงานทำความสะอาด สกูตเตอร์ของฉัน มาถึงบ้านลูกค้าแล้วก็ลุยเลยจ้า ทำความสะอาดเลยจ้า เฮ็ดไปเลยสู้ๆใช้แรงงานแลกเงินจ้า วุฒิการศึกษามันน้อย สาวอีสานบ้านเรา สาวชัยภูมิจ้า บ้านหลังนี้หลังใหญ่อยู่เด้อจ้ะ อั่น สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องเฮ็ดงาน หนึ่งห้องกินข้าว ห้องครัว ห้องรับแขก อันนี้ที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือ อั่น หม้อง อั่น living room นะคะ ห้องรับแขก หลังใหญ่ค่ะ ใช้เวลาโดนอยู่ เฮ็ดผู้เดียวอะจ้ะ แบบว่า อั่น รับจ็อบผู้เดียว ดูไปนะจ๊ะ เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จแล้วจะมาถ่ายบรรยากาศบ้านหลังนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้า นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้ะ อันนี้ห้องครัวค่ะ กว้างกว้างจ้ะ มีห้องเก็บของสองห้องค่ะ ห้องน้ำ อันนี้ห้องรับแขก living room ห้องซ้ายมือนี่คือห้องทำงาน เจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ บรรยากาศดี ห้องกว้างค่ะ บ้านหลังนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวจ้ะ มีคุณหมออยู่ผู้เดียว ครัวฝรั่ง ครัวใหญ่ ครัวอยู่ใจกลางบ้านจั่งซี้ล่ะค่ะ ฝรั่งเขาเฮ็ดครัวอยู่ใจกลางบ้าน ข้างข้างห้อง living room นี่เลยจ้ะ ก็มีเตาอบ มีของนอันนั้นคือห้องนั่นคือห้องทำงานจ้ะ คุณหมอเฮ็ดงานอยู่ กว้างคักค่ะ กว้างกว่าหลังเก่าอยู่ อันนี้คุณหมอย้ายมาหลังใหม่แล้ว นี่ค่ะ ทางขวานี่ก็เป็นสองห้องนอนค่ะ